เกมที่ 3 ครับในการเจอกันของสปป.ลาวและอินโดนีเซีย อยากดูฮีโร่ตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือใครที่ดูไอ้หน้าอยู่ที่แขวงอะไรก็คอมเมนต์มานะครับใครหาเพื่อนเล่นเกมนะหากันได้เลยในไลน์นี้ก่อนที่จะจบในคู่นี้อ้าวตอนนี้พร้อมแล้วกับไอ้หน้าในเกม3สปป.ลาวกับอินโดนีเซีย let's go โอ้โหกลับมากันอีกครั้งครับในเกมนี้ของสปป.ลาวกับอินโดนีเซียครับในฝั่งของอินโดนีเซียครับมีนัก HASTA เนี่ยฮัสตาครับจาก STCY เนี่ยครับลินชิสกับ C ครับมี ECE ครับจาก311นะครับแล้วก็มีเรื่องของอดีเนี่ยอดีกันเต็งเนี่ยจาก ACS นะครับ แล้วก็ลิกอีกครับจาก DG โอ้โหอินโดครับเต็มระบบนะดูจากการเลือกฮีโร่มานี่เต็มระบบแน่นอนครับในฝั่งของสปป.ลาวครับสปป.ลาวมีไคลีครับไคลีมงโนหนึ่งครับจาก OMG นะครับ กอตซี่มาบอยครับมูน เนี่ยมูนซนี่ครับจาก ไมเวนะครับแล้วก็โพนี่2คนครับทางดิสดอสครับจาก GMX2 ครับโพนี่2ไมเว1ครับและ OMG 1เนี่ย ตอนนี้เกมฝั่งของอินโดนีเซียแบนแฟนนี่กับโนแลนออกไปครับมาชากับฮาริสก็โดนตัดเหมือนกันครับเล่นยากจัดครับฮาริสหลุดแต่ละเกมครับ เกมนี้อินโดครับเปิดมาเป็นมาทิวครับโอ้โหสปป.ลาว สุดจริงนะเด็กลาวเล่นเกมเก่งนะตอนนี้ เด็กลาวเปิดมาเป็นคาลีครับ เนี่ยสปป.ลาวกับอินโดนีเซียครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อารีนาในเกมสุดท้ายเนี่ยในเกม Mobile Legends นะครับอยู่กับผมตรงนี้น้องมาครับเด็กลาวอยู่ในฝั่งสีแดงเด็กอินโดอยู่ในฝั่งสีน้ำเงิน เนี่ยเปิดมาคาลีครับในเกมนี้ของสปป.ลาวครับ ต้องช่วยกันเชียร์แล้วครับตอนนี้ครับต้องช่วยกันเชียร์ครับเกมตัดสินแล้วครับเสมอกัน1-1ครับ โอ้ต้องบอกว่า ใครที่ดาฮีโร่มาตึงกว่ากันมีโอกาสชนะแน่นอนแล้วต้องเป็นฮีโร่ที่ตัวเองเล่นเก่งด้วยนะเกมนี้นะ วัดกันที่ skill play ด้วยครับ เด็กเรา เปิดมาเป็นคาลีครับกับไดรอนเนี่ยโอ้แล้วเหมือนจะมีวีจงมาด้วยครับ วีจงมาแก้ตัวอย่างฟราซ่าครับมาทิวฟราซ่าแล้วก็ครอสครับอินโดนีเซียฟราซ่า damage เวทแรงอยู่ครับแล้วก็สามารถ zone position ได้ดีด้วยครับบินหนีก็ได้ครับวิ่งไปวิ่งครับ คอร์สนี่เอามาเล่นกับ คาลีครับต้นเกมครับมีแบสซิ่งดูเอครับโอ้โหแล้วเปิดมาเป็นลาเซลอสครับโอ้แล้วอินโดนีเซียเล่นลาเซลอสตึงด้วยนะตัวจับลานหรือตัวที่จับตัวที่ผิวๆนี่ต้องมีแล้วครับส่วนในฝั่งของสปป.ลาวเอามาเป็นเวกซันนาครับ เวกซาน่าในเกมนี้ก็ยังเลือก คือต้องบอกว่ายังเลือก mage อย่างเป็นเวกอยู่นะว่าในเกมที่2เนี่ยเด็กลาวก็เอาเวกซาน่าเนี่ยมาเป็น mage เลนกลางถือว่าทำได้ดีด้วยเนี่ยครับ เป็นตัวที่สำคัญเหมือนกัน teamfight ครับโอ้โหแล้วแกนเจอร์ป่าของอินโดเพราะว่า Xbox 2 Damage ครับเอา Xbox ไป offlane ครับเกมนี้อินโดนีเซีย meta อินโดครับแกนเจอร์ป่าแล้วก็ Xbox off ครับในฝั่งของ meta ประเทศลาวเนี่ย meta ประเทศลาวก็จะมีไมโนทอร์ครับแล้วก็มีวีจงเนี่ย combo กับเวกซาน่านี่ไม่ต้องพูดกันเลยครับออกันทีนี่โอ้ skill แน่นนะเกมนี้โอ้มันลุ้นมากๆครับเพราะว่ามันเสมอกัน1-1ครับ เราอาจจะต้องระวังเรื่องของ late game ครับเพราะว่าเกนเจอร์แรงครับ แต่ว่าก็ยังมีตัวอย่างคารีถ้าคารีไม่ได้ยืนยิงก็เล่นลำบากครับเด็กลาวครับ เนี่ยสปลาวชนะนะหน้าไลฟ์บอกสกอร์ในเว็บเด้งยัง <laughs> คนดูบอกในเว็บเด้ง 2-1 ฮะ สวัสดีครับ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 อ้าวตอนนี้มาแล้ว อย่าลืมนะครับกับฝากทุกคนสนับสนุนนะครับน้องๆประเทศลาวด้วยกดไลค์กดแชร์กันไปเป็นกำลังใจกับสาวลาวครับตอนนี้มาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ arena ในเกมสุดท้ายครับเกมตัดสินครับ final แล้วเสมอกัน
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
1-1 ประเทศลาวกับประเทศอินโดนีเซีย
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
line up ในฝั่งของอินโดนีเซียครับนักยิงอย่างครอสครับแล้วก็เลนกลางครับมีเป็นเน่าฟาซ่า พร้อมกับ jungle ครับอย่างแกรนเจอร์ครับ offlane เป็น Xbox ครับมาทิวโรมครับส่วนในฝั่งของสปลาวครับไมโนทอร์โรมิงครับป่าเป็นไดรอสครับและด้านบนครับมีเป็นอวีจงตรงกลางส่งด้านเวกซันนาครับเป็นเบสเลนกลางส่วนด้านล่างเป็นคาลีครับ เคลียร์ wave กันเรื่อยๆครับในเกมนี้ครับมาทิวโยกมาครับโดน skill เข้าไปนี่เจ็บหนักสมควร ไดลอสเวกซันนาเดินคู่กันแล้วครับเคลียร์รีโททันทีแต่ไมโนเอาแล้วไมโนยังไงจิมแอคทูไม่น่าจะไหวครับอุ้ยแล้วไมโนไม่รอดเสียกับแกนเจอร์เปิดมาแรกเป็นระดับแกนเจอร์เกมมาโดไปได้แต่ว่าสำหรับเราได้รีโทครับ ไคลีมองโนหนึ่งครับเจอเอ็มจีครับตัดตัวอย่างบลูบ๊อบทันทีไดลอสจะโดนปวดหรือเปล่าถ้าอินโดบอกเกมนี้ไม่ได้ฟาร์มสบายใจแน่นอนครับเพราะมาทิวแกไปโซนตลอดครับ ไมโนทอเดินมาพร้อมกับเวกซาน่าแล้วโดดทุบเข้าไปไต่ล้อสไตล์แล้วบินออกมาเวกซาน่าเก็บตัวอย่างมาเทลคืนทันที 1-1แล้วครับเกมเข้มข้นตั้งแต่1นาทีครับ โอ้สบายดีนะน่ารักต้องทักทายหน่อยสบายดี สบายดีเด็กลาวครับวัยรุ่นลาวครับเสมอกัน1-1เกมนี้ต้องตัดสินกันแล้วครับ อ้าวไหนร้อนก็ไปเวทป่าครับเอาเจอเด็กลาวไปเวทคืนครับเดสโซนาต้ามาพร้อมกับ skill รับโซดี้ของแกรนเจอร์มาทิวบินเข้าไปจะเอามังหน้าของมันรอโหนี่ยังยื้อไปได้ครับไคลี่มองโนหนึ่งทิ้งเลยครับไม่ยอมที่จะเสียเพิ่มครับ โอ้แกจี้เลยจี้ยาวๆโดยเสียครับคือไล่ต้อนเด็กลาวจนถึงฝั่งบ้านของสองลาวเลยครับ เอกบอกยังชนเลนกับอวีจงยังเรื่อยๆครับเพราะว่าเป็นศึกกล้ามเนื้อทั้งคู่ครับ
Takımın kaplumbağayı
2 นาทีผ่านแล้วเดเซียได้รอยครับราซ่าเปิดอันเวสกิลครับโดนแอนเทนอลการ์ดแคนเซิลมาทิวมาแบล็กสตาร์กอนฟอร์มของอวีจงลงอุ้ยแล้วกดเราไปที่ปลายใส่นางฟราซ่าเสียให้กับแนวรอบเราเด็กลาวโดนลาซิตี้ครับ3-1ไฟนี้เด็กลาวต้องได้ก่อนครับต้นเกมเด็กลาวลุยแล้วครับฝั่งนี้ไฟรุ่นลาวไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอ้คอสซี่มาบรอยครับมังกรถือว่าเติมได้ทันเวลาพอดีครับ แกนเจอร์ยังไม่รีบร้อนนะเพราะอินโดนีเซียมองถึง late game ครับต้นเกมยังไม่เท่าไหร่แต่ late game แกนเจอร์นี่โอ้โหพลังมหาศาลมาก
Anlaşıldı.
แล้วเวกซาน่าไปโดนโอ้ยแล้วโซดี้ชุดเดียวครับแตกมันดิแกนเจอร์เก็บเวกซาน่าไว้ได้มาที่เวเกิลครับไล่ไดรอสครับไคลิมองโนหนึ่งไม่ไหวเสียให้กับทางด้านของฟราซ่าคาลีก็สเปคเวลมาเจอไมโนฟูรี่ซอย2-3แต่กลายเป็น2-2แล้วเหลือเป็น2-1ค่ะทั้งสองเลยครับไมโนทอยครับ โอ้ไมโนทอร์ไร้กาดจัดครับนี่ครับยังไม่หยุดครับในเรื่องของการรีคอใส่กันนะเพราะว่าในเกมผ่านมาเดือดพอสมควรครับ เกมนี้ไม่มียอมอินโดนะครับเด็กลาวครับ โอ้ประเทศลาวครับนี่ครับประเทศลาว Mobile Legends ประเทศลาวครับช่วยกันแชร์ก็เพื่อสนับสนุนการแข่งขัน Mobile Legends ที่ประเทศลาวครับช่วยกันแชร์ออกไปเดี๋ยวจะมีการแข่งขันไทยลาวด้วยครับได้ดูกันแบบสนุกแน่นอนครับ เอกบอกเคลียร์ creep สู้กับวีจงด้านบนครับเป็น true damage ครับเอ็กบอกครับ
Tamam.
วีจงก็ไม่สามารถที่จะดัน wave สู้ได้ครับถ้าปะทะกันจริงนี่วีจงอาจจะไม่ไหวครับโอ้และด้านล่างมาทิวบินใส่ผู้เล่นของสองเราและลาฟโซดี้ยิงด้านหลังใส่เวกซาร่าโดนปิดยาวๆครับโดนเดสโซนาต้าอัดใน tower ครับจิม X2 จากโครนี่ต้องบอลลีบอลครับ
Ulti hazır değil.
ไฟอย่างนี้ไม่ยอมครับหมูแกนเจอร์ครับครึ่งหลอดแรงมากแกนเจอร์ดูครับ คือ damage อินโดนีเซียคือแรงจัดเลยครับแกนเจอร์ครับ นี่คือ meta อินโดนีเซียครับโอ้โหแล้วอินโดนีเซียคือแกเปิด meta เล่นกับ meta สปป.ลาวเลยครับ meta ลาวกับ meta อินโดมังกรเข้าไปใส่ครับแล้ว combo skill จะเล่นกับเอ็กซ์บอกับมาทิวพยายามที่จะโซนครับเพื่อจะยื้อเล่นต่อให้ได้แล้วโดนไปนอโคโรเกิลออกมาฝืนที่จะเล่นแล้วแกนเจอร์บินตามน้ำฟราซ่าขอปิดจ็อบเคลียร์ไมโนทอนจากเมโนฟูลี่รอดไม่ได้ไมโนรอดเฉยครับแล้วโดนสวนครับไดโรสไปไม่โดนอินโดความผิวเดือดจัดเกินไปมังกรลงมาเก็บงานเคลียร์ตัวอย่างมาทิวออกไปได้ครับสปป.ลาว โอ้โหเด็กลาวก็ใส่สุดเหมือนกันครับวีจงเติมไฟได้รวดเร็วครับพูดแต่ต้องยอมรับเลยว่าช็อตของไมโนดอร์เนี่ยยังถือว่าไม่ถึงกับชะตาขาดนะรอดออกมาได้อย่างฉิวเฉียดเลยครับ ตอนนี้เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ549คนดูครับฟาซ่า under skill ครับเปิดเลยครับฟาซ่าครับฟินิกครับเกียร์รีโทออกไปครับทักทายเด็กลาวอย่างต่อเนื่องอินโดนีเซีย โอ้ตอนนี้เนี่ยตัว damage อย่างที่เห็นเนี่ยที่คุณดูได้ดูอยู่คือ damage ต้องเคลียร์แกนเจอร์ครับ team fight ถ้ามีแกนเจอร์เนี่ยเล่นยากครับ แล้วยังมีตัวอย่างคลอดีครับยังไม่มาเติม fight นี่การเดินเกมของอินโดนีเซียนี่ต้องการ damage ช่วงต้นจากแกนเจอร์ด้วยเหมือนกันครับ ยังมีตัวอย่างฟราซ่าที่ LE แรงๆครับ damage เว้ยครับเป็นการบ้านของเด็กลาวเพิ่มครับในเกมนี้ครับ ชนะอินโดนีเซียไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมาทิวไปปิดด้านหลังแล้วบินยาวๆเล่นกับเรากาลิน่าคาลีครับไม่ใช่กาลิน่าแล้วไปโนฟูลี่ก็ไปกระโยกไม่โดนใครเวงซาร่าไล่มาทิวเสียละเวอร์ในเลนล่างให้กับในฝั่งของอินโดนีเซีย เอ็นทันนอกาเนี่ยเปิดมา3คนครับต้องรีบจัดการนอกกาเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวไดลอสกับอวิจงยังอยู่ด้านบนแต่ด้านล่างนี่งานหนักเกินครับ
Ulti kullanıma hazır.
อินโดเดินเกม คือเดินเกมต่างจากไทยลาวมากดูครับโอ้แล้วปาซ่าไปโดนวีจงหายครับแตกอากาศครับ
Toplan.
ตัดสินใจได้ดีครับวีจงของประเทศลาวครับ ส่วนประเทศอินโดนีเซียมีแกนเจอร์ครับที่เป็นตัว key หลักอยู่ครับมาทิวเลยก็พิเข้าไปครับอวิจงโดน damage จากมาเทลเดสโซนาต้าจากแกนเจอร์ไดลอสเข้าไปไซด์แล้วเสียโหลมิงหรือเปล่าอ้าวอินโดไม่เสียตัวอย่างมาเทล อินโดนีเซียไม่อยู่แบ็คดอกอนฟอร์มของวีจงครับกอตซี่ครับจะไปล้วงตัวหลังแต่ครอสครับมีมิลเลอร์ครับกดกลับมาได้ครับ ยังเป็นไฟที่ยังไม่ได้ 100% เท่าไหร่ครับ ไม่ยอมเสียเพิ่มไว้โดยเสียด้านหลังหลุดมาครับคาลีโดนลาไซตี้จาก Xbox เคลียร์นักยิงของประเทศลาวไป ยิงสอดใส่ครับราซ่าพร้อม combo ครับจะเอาไมโนและลอยยาวครับคนที่มาเติมอย่างเวสนาก็โดนรับ damage จากอินโดนีเซียเสียเวกให้กับอินโดไดลอสสไตจะเอาครอสแต่มีเบสซี่ดูเอเดียวกดให้รอดแต่ไม่รอดไดลอสกระโดดตามและเสียกับเดียรอสของซอปปลาว
Kuleniz
7 นาทีเด็กเราได้เต่าก็จริงแต่เสียไปดาวไปไม่เยอะเลยครับแล้วโดน strike จากไดรอสโดน damage ที่มหาศาลช่วงต้นเกมของไคลิมงโนหนึ่งของประเทศลาวครับ Tower เลนกลางจะแตกครับ ตอนนี้ใครเชียร์ประเทศลาวธงลาวครับลาวสู้ๆต้องมาเลยครับไขโซดพิมพ์โซดครับแล้วโดน damage ของบราซ่ามามีไมโนทอครับอู้จะไม่มีอันเป็นสเกล เลือกที่จะ cancel ultimate ของบราซ่าครับโซนกันต่อที่เลนกลางข้างหลังมีคารีครับเคลียร์ป่าครับเพื่อที่ต้องการเงิน late game ต้องมาครับคารี แม่มาทิวไปเปิดเด็กลาวอีกแล้วครับ Mobile Legends ประเทศลาววันนี้คึกคืนกันมากครับบ๊อบบี เอ็กบอกครับตามมาทิว คืออยู่กับมาทิวนี่คือรอดแน่นอนครับเพราะมาทิวสามารถพาออกได้ครับ ใครที่เข้ามาใหม่ทักทายเข้ามาได้ครับฝากกดติดตามนะใครที่ยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดการแข่ง arena ในเกม Mobile Legends ครับ ยังไม่จบครับฟาซ่าทิ้ง skill เข้าไปครับอันเดอร์สเกลเปิด vision มาไหนหลอดสไตล์อุ้ยยังดีที่มาทิวครับนี่ครับ2บินนะ ฟาซ่ากดวิ่งไปวิ่งแล้วกด skill ของมาทิวออกมาหลอดอย่างปาฏิหาริย์ครับอินโดนีเซียเดินมาแบบนี้โดน damage ของมาทิวครับไปโนฟูรี่ไม่โดนครับแบ็กชวนคอนฟอร์มเลือกที่จะลองวิจองของเด็กลาวและคาลีกดสเปวิลเก็บดาวของมาทิวดาวไว้ได้ลาซิตี้เอ็กบอกยาวไม่พอ damage น้อยเกินไปแล้วสองเราจะโถมสวนแกนเจอร์รับโซนี่ลา damage เป็นนางฟราซ่าเก็บไปโดทอ โอ้โหอินโดนีเซียครับ damage มา damage กลับไม่โกงครับอินโดนีเซีย
Ulti hazır değil.
680 คนดูครับต้องเชียร์ลาวกันแล้วครับต้องเชียร์ลาวกันแล้วครับเพราะเกมสุดท้ายครับเกมสุดท้ายวัดกันที่ skill play ครับใครตึงกว่ากันได้แน่นอนแล้วได้ลอดไปได้แกนเจอร์ตัวคีราก็เดือเสียหายไปสัก9 นาทีที่ความเดือดยังไม่หยุดครับแบนซิ่งดูเอ็ดเคลียร์ใส่เดียรอนแล้วเรียบร้อย damage ไม่พอเป็นเดียรอสครับโดนน้องคลอนแกไป steal kill จากคาลีได้ตัวอย่างครอสครับว่ากันใหม่ครับสองเราครับ โอ้เอาใหม่ครับเด็กลาวครับเอาใหม่ครับ กูหน้าไลนี่คือเสาเราหน้าไลบอกเสาเราชนะแน่นอนครับแม่ต้องเป็นกำลังใจให้กับเด็กเราเยอะเกมนี้ครับโซนดิ้นรอนะ9ทีครับ เอ็กบอกเข้าไปกวนครับพี่ครับต้องส่งเอ็กบอกเข้าไปก่อนนะพี่โดนเสียเพื่อป่วนไฟของสองเราไมโนฟูรี่ cancel ฟาซ่าได้ด้วยครับโอ้ยโพนี่ครับแบกดากอนฟอร์มเข้าไปเต็มระบบคารีรอพื้นที่ในการยิงครับพื้นที่ในการยิงสำคัญครับเอ็กบอกเก็บไปรอไปอินโดนีเซียกับเด็กลาวหน้ารอดมาทิวเอาเลยในการเล่นถึงเพื่อนออกมาไม่ยอมไม่อยู่ในทีมไฟครับ โอ้โห position ของคาลีครับเด็กลาวครับยืนยิงดีๆมีชัยแน่นอนครับนี่ครับ ฮอนซันนี่ครับโอ้โหคือยืนยิงให้ได้แค่นั้นพอครับคาลีครับ แล้วมังกรเองต้องไปเล่นกับฟาซ่าหรือไม่ก็ตัวอย่างแกนเจอร์แล้วฟาซ่าครึ่งหลอดใส่เวกซาน่าครอสก็โดนเวกซาน่าไปเหมือนกัน tower ในเลนกลางกำลังจะแตก wave เข้าครับต้องรีบเคลียร์ครับไม่ยอมเสีย tower เลนกลางครับสองเรามาทิวโถมยาวๆไม่ทันครับไดลอสด้านบนฟาร์มอยู่ไคลี่มงโนหนึ่งฝั่งอินโดนีเซียเปิดหลอดครับ โอ้พอโซนกันแล้วไม่เห็นเด็กลาวเปิดหลอดแล้วใครจะได้ยังไงเด็กลาวสปปลาวโอ้เดียลอสเก็บรอไว้เด็กลาวได้หลอดแล้วไฟยาวๆเป็นเดียลอสเก็บรอมาทิวก็มาไปทองเก็บแกนเจอร์แกนเจอร์ไม่ไหวแล้วอินโดไปโดนเด็กลาวแต่งขโมยหลอดทันทีครับอุ้ยเดือดเกินครับไดรอสครับ ขโมยได้ยังไงครับนี่ครับไดรอสครับไคลี่มงโนหนึ่งขโมยหลอดอินโดครับ อู้ปวดหัวเลยครับ เล่นไม่ได้ครับอินโดครับต้องกลับมาเคลียร์ creep ด้านล่างครับ
Kuleniz yıkıldı.
โอ้ตีต้องนานครับดูครับนี่ครับกลายเป็นหลอดของเวียงจันทร์เนี่ย โอ้หลอดออกมาจากเวียงจันทร์เลยครับแทนที่จะมาจากจาการ์ตาครับ ตรงกลาง creep ดันครับไมโนพร้อมที่จะรับ damage ได้กับเพื่อนเด็กลาวกับเด็กอินโดครับสปปลาวกับประเทศอินโดนีเซียคาลียิงซอยใส่เข้าไปในรถพร้อมเจาะใส่เจ้าของ Xbox ลานซิตี้เข้าไปของบอกกับน้อยไปโทรการตั้งกุชา Xbox เผายาวๆกับแล้วมี damage จากเนอร์เกเจอร์ยิงฟรีสปอร์ตเดสโรต้าแล้วเป็นด้านของ Xbox เกมไปเลยนะ ไมโนฟูลี่ทำอะไรไม่ได้แล้วแกนเจอร์ไล่เก็บงานเคลียร์ด้านของวิสนาแบรสรอกอนฟรอมของสองลาวหลุยเดียวมา4-1มังกรเจ็บหนักก็ซีรารอยจะต้องวิ่งยาวๆครับ โอ้โหปล่อย Xbox เคลียร์หลอดคนเดียวแล้ว12 นาทีที่เข้มข้นจริงๆอ่ะ โอ้ลัวกันไปต่อครับ skill play ดีทั้งคู่ครับคืออุ้ยไปได้ครอสด้วยครับเดียรอส ฟาซ่าไปเติมไม่ทันแน่นอนครับคายลิมมงโนหนึ่งจาก OMG เดียรอสไปโลครับแล้วต้องถอยครับถ้าจะเล่นชัวร์ต้องกลับบ้านก่อนครับ โอ้โหคนหนึ่งหัวใจครับ740แล้ว 1,000 คนทุกคนตอนนี้ด้วยแชร์1,000 คนต้องมาแล้วเด็กลาว 1,000 คนครับตอนนี้ stadium ของเวียงจันทร์สเตเดียมแน่นไปหมดเลยครับ ด้านล่างมามีมังกรครับตัด wave ได้สวยครับรอเล่นใน wave รอต่อไปมาทิวเองต้องโซนนะเพื่อเปิด vision ให้แกนเจอร์ได้เห็นว่าสองเราไม่เล่นที่บริเวณรอครับ โอ้ใครเชียร์ลาวพิมพ์ลาวครับเพราะลาวกำลังจะเอา fight ต่อไปใจโดยเชียร์ให้ได้ ฟาซ่าเช็คพุ่มมาครับมาทิวมี recall ใส่ครับ โอ้ตอนนี้ ตึงเครียดไปหมดแล้วครับประมาทไม่ได้เลยครับโดยเฉพาะตัวอย่างไมโนทอร์ครับอันเดสกิลไมโนฟูรี่สำคัญมากครับใน fight จะเกิดขึ้นครับแล้วเขาแอบอยู่ตรงนั้นครับอินโดนีเซียเหมือนจะเห็นแล้วแจ้งในฝั่งของอินโดเลยครับเริ่มที่จะมีประเด็นกันไมโนเข้าไปก่อนแล้วโดนตอดอ้าวไมโนอุ้ยต้องเสีย flick ครับไมโนเสีย flicker ไปแล้วครับเดโซต้าจากทางของลับโซดี้ครับแกนเจอร์เข้าไปขยบมาแล้วพร้อมกับไมโนทอร์โดนปราซาแกไปคาลีโดนครับลาซิตี้จาก Xbox แล้วมีมาทิวคอยลงมา Xbox แล้วเสียคาลีกับ Xbox ของอินโดนีเซีย อุ้ยยาวๆเสียนักยิงพร้อมกับเสียตัวอย่างโรมิงครับ ไปปล่อยให้เขาตอดเลือดครับโอ้โหอินโดนีเซียคือถ้าไม่เข้าเขาก็ burst ต่อเลยครับแล้วไปโดนแกนเจอร์แล้วแกนเจอร์ยิงแรงครับ ผู้แกนเจอร์ยิงหนักจริงครับเกมนี้ครับ ไดลอสจะไปขโมยหลอดต่อครับอาจจะไปมุดด้านหลังฟาซ่าเห็นครับมาทิวเรียกฟาซ่ามาบินคอสไล่ยิงใส่พร้อมกับบิลเลอร์ไล่ยิงใส่ไคลี่มงโนหนึ่งครับมีเวสนาคอยกันไล่ครับเลือกที่จะเปิดหลอดต่อครับอินโดนีเซีย ตอนนี้แบ็กนะก็ฟอร์มมาแล้วครับมังกรก็อตซี่ครับบินอยู่จะเล่นกับแกนเจอร์แต่หาตัวอย่างฟราซ่ามังกรเจ็บหนักโดนฟิกเกอร์โยกเข้าไปมังกรเล่น3คนไม่ไหวแล้วก็ซี่ฝืนดึง passive ครับดูเอฟบีตัวเองครับเด็กเล่าสู้ไม่สู้ยังไง ไฟที่หลอดยังไม่จบแล้วเสียนะของโอ้โหอวีจงให้กับแกนเจอร์ครับในฝั่งของอินโดนีเซียมีเอ็กบอกเข้าไปทะลวงเกมด้านหลังของสองเราโซนกันยาวๆ HP low ครับไดรอสครับคารีต้องกดสเปนเลเวลถอยออกไป อินโดนีเซียจะเล่นหลอดให้ได้เลยครับนี่ครับจะเอาหลอดให้ได้แล้วฟาซ่าไป ulti ครับเสียตัวอย่างไรลอดให้กับอินโดนีเซีย แล้วกลายเป็นในฝั่งของอินโดได้หลอดครับโอ้แล้วต้องขึ้นพร้อมหลอดเลยครับอินโดนีเซียครับ โอ้โหสู้ด้วยพลังที่มีครับเกมนี้ครับ วีจงก็เปิดได้ดีแล้วแต่ว่าเขาโซนกันใช้ได้เลยครับแล้ว position เขาสวยครับอินโดครับ เกมนี้เป็นฝั่งของอินโดได้หลอดบ้างครับสองเปล่าต้องการหลอดได้ครับด้านล่างครับ เคลียร์ creep เข้าไปครับคารีครับมีสเปนเลเวลครับโดนรับโซดี้จากเรนเจอร์ตอดพร้อมกับเดโซนาต้าไมโนเข้าไปแล้วไมโนฟูลี่เข้าไปกระโยมใส่เล่นของอินโดนีเซียมาถึงเลยเกลบีเข้าไปกับเวสนาลอสแมปสกิลด้านล่างครับเอาวีจองแฟรชรองฟรองเอกบอกกดลาซิตี้มาเพื่อกระจาย damage ใส่เล่นของเด็กเราส่วนซอฟเราเคลียร์หลอดให้ได้ก็พอแล้วครับโดนเข้าไปหนักจัดปาซาจ่าย damage เวทลาวกับอินโดนีเซียบวกกันที่เลนล่างเดือดจัดเป็นซิงเวทของกอนก็ไม่รู้แล้วเป็นไรรอสเก็บกันเจอไปสองลาวกับอินโดนีเซียยังไม่หยุดที่จะบวกกันครับแล้วมีเวกซาน่ารอประคองเลนบราซ่าเก็บไปโดนต่ออินโดนีเซียมาอีกแล้วโอ้สาวเราต้องใจเย็นๆแล้วครับเด้อดิสตอร์ครับต้องเคลียร์ wave ฟราซ่ากด ulti พร้อมกับ damage ที่หนักหน่วงของฟราซ่าเก็บเวกซาน่าไปได้ฟิกเกอร์โยกเข้าไปครับไดรอสเคลียร์เลนกลางมีอาวีจงรอเบรกครับในบูเลนของอินโดนีเซียไดรอสไล่เก็บงานเคาน์เตอร์แท็กเก็บตัวอย่างเอ็กบอกออกไป โอ้โหเทหมดหน้าตักแล้วครับเด็กลาวครับแชร์ไปก็829ครับยังมีจิตใจที่แข็งแกร่งอยู่ครับวัยรุ่นลาวครับ Mobile Legends ประเทศลาว มาทิว รอโซนให้เพื่อครับแล้วก็ซอย support ได้ครับ โอ้โดนทอแม่ต้องหิวให้ครับ รอตรงกลางครับ ซาดูเบสกิลเข้าไปครับแล้วมีผู้เล่นของสองเรา4คนครับพูด damage ยังไม่พอนี่ครับเอามาทิวมาลากครับดูครับดูการเล่นของอินโดครับคือถ้าฟาซ่าเนี่ย ulti ไม่ถึงให้มาทิวลากเลยครับ อู้ฉลาดจัดครับอินโดนีเซียแกนเจอร์เข้าไปใส่รับโซดี้ให้กับน้องของเปโดทอครับมีคาลีเล่นอยู่กับน้องของวีจงโดนฟาซ่าเข้าไปหนักเกินไปแต่ใส่รอสเก็บแกนเจอร์ไม่ได้ไมโนฟูรี่รับบอลกับวีจงสองเราอย่างไงครับตอนนี้สองเราเทหมดหน้าตาครับเราเป็นทางด้านของคลอสที่โดนวีจงมาทิวลากเพื่อนออกมาไม่ไหวแล้วเป็นคาลีได้คลอสเกมนี้เด็กลาวท่วมจัด damage ของไดรอสล้นเกินไปจากไคลี่มงนอหนึ่งจาก OMG เลนล่างต้องเคลียร์ wave ก่อนครับในฝั่งของประเทศลาวแต่ดูว่าอินโดนีเซียก็สวนสู้เหมือนกันแล้วเอ็กบอกไปติด stun เดียวเอ็นเทอร์นอลการ์ดจากเวกซาน่าเด็กลาวจะปิดด้านหลังมาทิวต้องพาหน้าของเอ็กบอกออกมา ของเราขึ้นกันใหม่ครับที่เลนกลางครับคารีเนี่ยสเปดี้แล้วเบลครับยิงกดยาวๆครับพูดแล้วยิงเจาะเกาะด้วยครับคารีครับเอ็กบอกเข้าไปลึกเกินหรือเปล่าครับแล้วมีไมโนทอร์คอยรับ damage ทู damage ของเอ็กบอกบวกกับอเดอร์สกิลของฟราซ่าโอ้โหวิ่งยาวๆอีกแล้วครับ
Ulti hazır değil.
อู้แสบจริงครับ combo ฟราซ่ากับมาทิวครับแล้วมาทิวเลเกอร์วินครับ3-2โดนไมโนฟูรี่แบ็กซอกอนฟอร์มของอวีจงแล้วคาลีเคลียร์หลอดได้สองเราได้หลอดแต่ฝืนเล่นไปเยอะเกินไปไม่ใช่เรื่องดีฟราซ่าได้ตัวยามดาวไมโนทอร์แล้วโดน combo จอยจากวีจงก็เรียบร้อยครับแต่ลอสเก็บกันเจอไม่ได้เด็กลาวกันเสียบวกกันอยู่หน้าบ้านแล้วมือคิวจากฟราซ่าเก็บได้รอดเวกซาน่าบอสมาคาลีกดเร็วๆมีกันไกลภาพจากคลอนแล้วเรียบร้อยเสียคาลีให้กับคลอดของอินโดนีเซีย โอ้หนีไม่ทันแล้วครับเวกซาน่าปล่อยจอยและเรียบร้อย double kill จากคลอสอาวีจงปิดท้ายหมดตีอีสปอร์ตจากอินโดนีเซีย โอ้โหและได้หลอดก็จริงแต่ว่าไปเสียไฟแบบนี้เล่นกลางเคลียร์ยาวๆไม่โดนเสีย
Anlaşıldı.
โอ้โหงานเข้าเลยครับดูครับสู้โลมิ่งครับฟาซ่ากับมาทิวแล้วอินโดบอกขอจบครับน่าจะไม่น่าทันครับสองเราเกมสุดท้ายเป็นชัยชนะของอินโดนีเซียครับ โอ้โหมาทิวฟาซ่าครับสภาพ โอ้โหอินโดครับมาทิวฟาซ่าแล้วโอ้โหฟาซ่า damage หนักเกินนะ patch นี้ครับ โอ้โหแล้วอินโดมาสุดเลยครับ โอ้แล้วจบกันไปเรียบร้อยครับในเกมสุดท้ายครับกลายเป็นในฝั่งของอินโดนีเซียชนะสองเราไป2-1เกมครับ